รู้สึกไม่อยากให้น้องลิซ่าต่อสัญญากับ YG อีก ถึงแม้ว่าจะเสียดายคำว่าวง BLACKPINK ก็เถอะ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับเลยแล้วกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะฮะ แต่ว่าก็เป็นสิทธิของน้องที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในช่วงเวลานั้นประมาณอีก 2 ปีข้างหน้า หลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าหากว่าน้องลิซ่าจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่อีก ก็ไม่เป็นไร แต่เราเคารพทุกการตัดสินใจของน้อง ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ตอนแรกเคยตอบว่ามั่นใจมากว่าต่อครบ4คน แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจเลย ถ้าเป็นแบบนี้ใครจะอยากให้ต่อนิตยสารออกที งานพรีเซนเตอร์ออกที รายการทีวี on air แต่ละครั้ง เฉพาะงานเดี่ยวนะ แฟนคลับน้องต้องมานั่งพนมมือว่ามันผีหรือไม่ผี มันใช่เหรอ อ่ะ รูปล่าสุดที่ลง รายการทางเกาหลีไม่น่าเชื่อนะ ว่ากล้าที่จะลงคลิปนี้ทั้งที่คลิปอื่นดีๆ มีเยอะแยะ ถ้ามันต้องโดนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ใครจะทน ถามหน่อย จะรอดูว่าหลังจากที่โดนแฉแล้วจะดีขึ้นไหม หรือแย่กว่าเดิม ปีนี้ถ้าของขวัญวันเกิดลิซ่าน้อย ไม่ต้องคิดมากนะ ว่าแฟนคลับน้องลดลง ตอนนี้มีหลายๆ บ้านเบสลิซ่าออกมาบอกว่า พยายามติดต่อ YG ไปเหมือนปีก่อน ที่จะส่งของขวัญให้น้อง แต่ปีนี้ไม่ได้รับการตอบกลับจาก YG แต่อย่างใดสาหัสตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ลูกสาวนะฮะ เรื่องต่อสัญญาถ้าจะต่อต้องรอบคอบกว่านี้ เรื่องเพลงไม่มีปัญหากับ YG แต่เรื่องการผลิตงานมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศนี้ไปแล้ว กับการถีดเด็กที่มาจากชาติอื่น มันแก้ไม่ได้ แก้ไม่หาย ต้องบอกว่าการตีมึนของค่ายในเกาหลีเป็นเรื่องปกติที่ทำกันมา จะว่าไปคนเกาหลีเองก็โดนไม่ใช่แค่เด็กต่างชาติ แต่กรณีของเด็กต่างชาติ ยิ่งโดนเพ่งเล็งเยอะ ยิ่งเด่นมาก ยิ่งเป็นภัยมาก ลิซ่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ ต้องออกจากเกาหลีไปเลย เพราะเกาหลีถ้าคิดไม่ต่อสัญญา อาจไม่โดนอะไรมาก แต่ถ้าฉีกสัญญาเนี่ยสามารถทำให้จมดินได้เลย เรามีประสบการณ์จากคนของเรา มินวู คนเกาหลีเองแท้ๆ เขาฉีกสัญญากับ SM ตั้งแต่เดย์ได้ไม่ถึง 2 ปี จากนั้นมาก็เหมือนจะดีขึ้นได้หางานเอง มีค่ายใหม่ แต่ก็โดนแทรกแซงจากค่ายผีนั่น สกัดงานทุกทาง ใช้เส้นสายจนเขาทนไม่ได้ ต้องฟ้องร้องต่อศาลขอความเป็นธรรม แต่ผลที่ได้ก็คือแพ้คดี การคิดจะฟ้องยิ่งทำให้เลวร้ายกว่าเดิม ทีนี้กีดกันทุกทางช่องหลัก รายการทีวีกำลังจะขึ้นก็โดนยกเลิกกระทันหัน มีแบบนี้เกิดขึ้นแม้เป็นคนเกาหลี จนสุดท้ายต้องออกมาเปิดบริษัทเอง ที่จะบอกก็คือลิซ่าถ้าจะต่อสัญญาต้องรอบคอบ ถ้าจะไม่ต่อสัญญาต้องมีค่ายที่มี back ดีๆ สามารถสู้กับค่ายเดิมได้ ขอให้ YG ไม่ผีเท่า SM แต่ถ้าจะคิดฉีกสัญญาไม่แนะนำ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราว่าถ้าฉีกสัญญาน้องมันก็ไม่กระทบนะ เพราะยังไงน้องก็ออกนอกเกาหลีอยู่แล้ว แต่คนเกาหลีอ่ะไม่ควร เพราะยังไงยังไงนั่นคือประเทศแหล่งทำเงินของเขาเอง แต่กับลิซ่างานส่วนใหญ่อยู่นอกเกาหลีทั้งหมด ฉีกสัญญาไม่ควรจริงๆ นอกจากค่ายดองน้องไม่ป้อนงานเลย ค่อยว่ากันอีกที มันต้องมีเหตุผลดีจริงๆ ไม่งั้นกระแสตีกลับ เอาจริงๆ ถึงฐานแฟนน้องส่วนมากอยู่ต่างประเทศ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกาหลีคือตัวผลิตคอนเทนต์ต่างๆอ่ะ มีเวทีให้แสดง มีรายการเพลงต่างๆ ถึงจีนจะมีเหมือนกัน แต่เป็นประเทศปิด เข้าถึงยากกว่า อีกอย่างคือฉีกแล้วเสียเครดิตของตัวเองด้วย ผลเสียเยอะกว่าผลดี จากที่เจ้าของกระทู้คอมเมนต์เล่ามาเราเข้าใจจริงๆหัวอกเดียวกันเลย เราเป็นแฟนคลับ J-Bomb 2PM หรือ J-Park ตอนนี้หลังจากออกจาก 2PM หายหน้าไป1 ปี จนกลับมามีกระแสอีกครั้ง และกลับมาเกาหลี ออกเพลงใหม่จะโปรโมทก็โดนค่ายใหญ่บอยคอตในรายการเพลง รายการทีวีช่องหลัก ซึ่งสำคัญในการโปรโมทมากๆ ในตอนนั้น YouTube ช่องเคเบิลกำลังพัฒนา ยังสู้ช่องทางในทีวีไม่ได้ จนหลังจากนั้นนางเลิกโปรโมทเพลงในรายการเพลงไปเลย และยังดีที่มาถูกทางออกมาทำเพลงฮิปฮอปโปรโมทเพลงทางออนไลน์ จนอยู่ได้มั่นคงในวงการเพลงเกาหลีแล้ว ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยนะครับผม ส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสสูงมากที่บางคนจะไม่ต่อสัญญา เพราะตอนนี้ก็รวยกันทุกคนแล้ว อาจมีบางคนอยากแต่งงานสร้างครอบครัว ซึ่งอันนี้ต้องเข้าใจ เพราะสุดท้ายทุกคนต้องได้ใบชีวิตและได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำ ซึ่งแฟนๆก็ต้องเคารพในจุดนี้ และยินดีกับความสุขของพวกเขาด้วย อีกด้านความเห็นต่อไปนะครับผม คิดว่าลิสคงไม่ถึงขนาดฉีกสัญญาหรอก เพราะเท่าที่เห็นอยู่ฝั่งเพลงค่ายไม่ได้มีปัญหาอะไร งานจากฝั่งนี้คือดีตลอด เพลงดี โปรดักชั่นลงทุน แต่ที่มีปัญหาคือฝั่งถ่ายแบบและโฆษณา ทั้งเรื่องการรับงาน การที่ศิลปินไม่ดี การผูกขาดแต่งานออกมาไม่มีคุณภาพ ทำให้ศิลปินเสียโอกาสและทำลายภาพลักษณ์ ใจเราอยากลิสออกนอกเกาหลีไปเลย ไปเซ็นสัญญากับบริษัทในอเมริกาหรือจีนน่าจะดีกว่า เพราะทุกวันนี้งานในเก่าก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว ไม่เห็นประโยชน์อะไรที่จะอยู่ต่อ อย่าเอาความผูกพันในอดีตมาตัดสินอนาคต เพราะกรณีที่เกิดกับ CL น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจได้ดี นั่นขนาดคนเก่าแท้ๆ แล้วเก่งมากด้วย ขนาดแต่งเพลงเอง produce เพลงเองได้ ดองจนกระแสหมดไปเลย วงน้องใหม่ก็กำลังจะมาแล้ว เก่าไปใหม่มาเห็นกันจนชิน แต่ถ้าน้องอยากต่อกับ YG จริงๆ ควรมีทีมที่ปรึกษาทางกฎหมายส่วนตัว บริษัทพวกนี้ส่วนใหญ่จะเคี่ยวลากดิน คอยรักษาผลประโยชน์ให้ลูกค้าสุดชีวิต อะไรที่เป็นช่องว่างช่องโหว่ทางกฎหมาย เขาจะดูให้ได้ ไม่อย่างนั้นเผลอเซ็นไปแล้ว อาจจะกลับมาเจ็บปวดทีหลัง โลกธุรกิจทุกอย่างมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ และนอกจากเรื่องผลประโยชน์ลิสควรต่อรองเรื่องทีมงาน เพราะถ้าปล่อยให้ทีม YG ทำงานแบบนี้ นอกจากงานหลุดเงินไม่ได้แล้ว ภาพลักษณ์ก็ไม่ดีด้วย อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เห็นด้วยมากๆเลยว่าตอนนี้ไม่ได้แยกแล้วนะ ว่างานเดี่ยวหรืองานวง แต่ต้องแยกเป็นกลุ่มงานเพลง คอนเสิร์ต กับกลุ่มงานถ่ายแบบโฆษณาพรีเซนเตอร์ กลุ่มแรกยังทำงานได้ดี เพราะว่าเท็ดดี้รักน้อง member รักน้อง คนดนตรีโปรดิวเซอร์รักน้อง งานลงทุนมีคนคุมงาน คุมคุณภาพที่ดีการันตีจาก The Show ไม่มีอะไรบง ทั้งหน้าผมชุด ทีมแดนเซอร์ที่ขนมาขึ้น stage เดี่ยวกับน้องลิส ทุกอย่างก็ลงทุนดี คุณภาพคับแก้ว ตามสไตล์ YG เลย กลุ่ม 2 งานน้องลิสบงชัดเจนสุด เพราะมีคิวงานกับต่างชาติเยอะที่สุด ยิ่งที่จีนชัดเจนว่าเทไม่สนใจ แต่ตอนนี้ก็ลามมาถึงงานวงแล้วกับแคมเปญของ Adidas เห็นแล้วปวดใจเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ที่เขาจ้างโปรโมทแคมเปญนี้ ดังนั้นตอนนี้คือต้องบอกว่าไม่ไว้ใจคนคุมงานด้านนี้ของ YG แล้ว เพราะจะใช้คนนอกคนที่ผูกขาด หรือคนในทำคุณภาพมันก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆ ดังนั้นส่วนตัวยังอยากให้ทำงานเพลงใต้ร่ม YG ส่วนสี่สาวอยากให้ตั้ง label แยกแบบเฮียเทส เพื่อมีทีมงานส่วนตัวดูแลตัวเองได้ ควบคุมคุณภาพได้ พนักงานดูแลเฉพาะแบ็คพิงค์โดยตรงคอยรักษาผลประโยชน์ให้ เพราะต้องบอกว่าตั้งแต่ YG ถึงกำเนิดขึ้นมาแบ็คพิงค์เป็นวงแรกที่ดังในระดับ global แบบไปสุดทุกด้านขนาดนี้ ยิ่งไปด้านแฟชั่น ความงาม ภาพลักษณ์ คือเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าแค่นี้ YG ยังดูแลให้ดีไม่ได้ กระแสจะตกก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปละกันนะครับผม เรารู้สึกหงุดหงิดกับ YG บางเรื่อง คือบางเรื่องก็ดีนะ แต่เรื่องถ่ายแบบกับอีตาช่างภาพนั้นรับไม่ได้จริงๆ แต่เรายังไม่ถึงกับไม่อยากให้น้องต่อสัญญา คือถ้า YG รับฟังเสียงของแฟนๆ และปรับปรุงในส่วนนี้ได้ เราก็โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยากให้แฟนๆระวังนิดนึง เราเห็นมีหลายคนออกมาเรียกร้องในส่วนนี้ให้น้อง เราคือหนึ่งในนั้น แบบจริงใจซึ่งมันสมควรมากๆ แต่เราสะกิดใจกับบางความเห็นที่ดูเหมือนจะพยายามยุให้วงแตกแบบแปลกๆ คือเข้าใจนะว่าน้องๆเราดังมากจนกลายเป็นกำแพง ที่ดูตอนนี้แล้วเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีวงไหนก้าวข้ามได้ คืออย่าว่าแต่ก้าวข้ามเลย เทียบเงายังไม่ได้เลย แถมกำแพงนี้มันสูงและหนาขึ้นเรื่อยๆ คือมันต้องรอให้แบ็คพิงค์ยุบวงไปเองนั่นแหละ ถึงจะครองตำแหน่งนี้ได้ การที่ทั้งสี่สาวมีชื่อเสียงในระดับโลกทุกคน มันมองได้ว่าแม้จะบินเดี่ยวสาวๆก็มีชื่อเสียงได้ แต่การที่รวมกันเป็นแบ็คพิงค์เป็น No One girl group ของโลก มันก็ support งานเดี่ยวของตัวเอง ให้มันยิ่งพุ่งขึ้นไปได้อีกเหมือนกัน เพราะทั้ง 4 คนมีเสน่ห์มีความสามารถ และโดดเด่นกันคนละอย่าง คล้ายๆหนังของมาเวลนะทำภาคแยกเป็นทอเป็นไอออนแมนมันก็ขายได้ แต่พอมารวมเป็น The Avenger แล้วก็ดังระเบิดระเบ้อจากนั้นก็ค่อยแบ่งเป็นหนังภาคแยกสลับกับหนังภาครวมเหล่าฮีโร่กันไปเพื่อต่อยอดกันไปยาวไปนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับ YG แล้วล่ะว่าจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ